สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งปหนึ่งทับสองค่ะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เต็มบรรทัดอยู่ในหนึ่งบรรทัดนะคะ หลังจากนั้นเขียนคำว่าสะกดคำแจกลูกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาสะกดคำไปกับคุณครูออฟในคำที่หนึ่งเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า มีเงา มอ อี มี งอ เอา เงา มี เงา นะคะ อ่า สระเอารู้แล้วเนาะ ประกอบด้วย A กับ R เป็นสระผสมนะคะ โอเคค่ะ มาดูคำที่สองค่ะ คำว่า ตา ขำ ตอ อา ตา ขอ อำ ขำ ตา ขำ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่สาม คำว่า แคะ หู อ่า สระแอะ เรียนไปแล้วนะคะ คอ แอะ สระแอะ ประกอบด้วยสระแอกับสระอะนะคะ หอ อู หู แคะ หู อ่า ต่อไปค่ะ คำที่สี่ คำว่า กอ ไฟ กอ อกอ ไม้เอก กอ ฟอ ไอ ไฟ ก่อ ไฟ อ่า มีวรรณยุกต์นะคะ ไม้เอกนั่นเอง ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำว่า ม้า ดื้อ มอ อา มา ไม้โท ม้า ดอ อือ ดื้อ ไม้โท ดื้อ ม้า ดื้อ นะคะ นี่ก็จะเป็นห้าคำนะคะ สำหรับวันศุกร์นี้ ให้เด็กๆฝึกอ่านสะกดคำแจกลูกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ หลังจากนั้นส่งคลิปมาให้คุณครูออฟร่วมฟังแล้วก็ชื่นชมลูกเจี๊ยบน้อยของคุณครูด้วยนะคะ อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ